สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตุ๊กติ๊ก WealthPublic Money Freedom สิมาเว้า ขอแสดงความยินดีกับคนศรีสะเกษบ้านเฮากันเอง ที่เป็นแชมป์โลก แชมป์มวยโลกแหม ก็คือว่า คนบ้านเดียวกันแหมอยากให้คนบ้านเฮาน่ะ ตั้งใจมุ่งมั่นคือเขา เทื่อเขาสิเป็น แชมป์ได้นี่ เขาก็ต้องต่อสู้มาต้องเจ็บตัวแล้วก็ต้องอดทนเป็นคนยากจน เทื่อสิได้มาปานนี้ติค่ะบ่แม่นธรรมดาเดะค่ะ ข้อคิดก็คือว่าเรานี่ สิเป็นคนที่เกิดอยู่ไสก็ช่างแล้วแต่ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ที่ตั้งใจที่จะ ทำตามความฝันแล้วก็ทำตามเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จ ก็คือเป้าหมายของนักมวยคนนี้ก็คือว่าเขาต้องการที่ให้ คนทั่วโลกนี่ยอมรับเขาได้แล้วเขาก็ต้องสู้อดทนเต็มที่ อยากให้ทุกคนน่ะ ตั้งใจมุ่งมั่นคือเขา บ่ต้องไปหนักไปเหนื่อยคือเขาก็ได้ค่ะบ่ต้องไปเมื่อยส่ำเขาก็ได้แต่ว่า เราก็ตั้งใจในงานของเราเนาะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแชมป์โลก มวยแชมป์มวยโลกอิหยังเกาะคนจังหวัดศรีสะเกษบ้านเรากันเองเด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบาย ตุ๊กติ๊ก WealthPublic Money Freedom เด้อค่ะบ๊ายบาย